insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ธนาธรตอกฝาโลงสมเกียรติ เผยเบื้องหลังพรรคก้าวไกลไม่ส่งลงสมัครเลือกตั้งรอบหน้า เหตุเคยยึกยักตอนอนาคตใหม่โดนยุบ พูดจาเหยียดหยามน้ำใจอดีตแกนนำพรรค ตั้งแง่การไปต่อ เชื่อกรรมการบริหารพรรคตัดสินใจรอบคอบ เมื่อช่วงดึกคืนวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุถึงกรณีพรรคก้าวไกล ไม่ส่งนายสมเกียรติถนอมสิน ลงสมัครสสเขตบางนา พระโขนง ในนามพรรคก้าวไกล ในการเลือกตั้งครั้งหน้า และเปลี่ยนตัวผู้สมัครเป็นนายปิยรัตน์จงเทพ หรือโตโต้ อดีตหัวหน้ากาดวีโวแนวร่วมม็อบราษฎรลงแทน ว่ากรณีการเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสบางนา พระโขนงของพรรคก้าวไกล ก่อนอื่นต้องยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกระบวนการคัดเลือกผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกล แต่ในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้เคยพูดคุยกับนายสมเกียรติถนอมสินในหลายโอกาสหลายวาระนายธนาธรระบุว่าในสมัยพรรคอนาคตใหม่ยังไม่ถูกยุบ ตนพยายามสนับสนุนการทำงานนายสมเกียรติเสมอ แต่เมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ สสที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเต็มใจย้ายไปพรรคก้าวไกลเพื่อสานต่ออุดมการณ์อนาคตใหม่ โดยไม่มีการเรียกร้องใดๆ เหลือเพียงสสไม่กี่คนที่ยังลังเลไม่ตัดสินใจ หนึ่งในนั้นคือนายสมเกียรติถนอมสินผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคและคนบางนาจึงได้รับอาสาไปสอบถามคุณสมเกียรติว่าจะเดินทางไปต่อกับพรรคก้าวไกลหรือไม่ เรามีการพูดคุยกันหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับคำตอบจากคุณสมเกียรติ มิหนำซ้ำคุณสมเกียรติยังกล่าวเหยียดหยามน้ำใจของอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่และตั้งแง่กับการทำงานต่อไปของพรรคก้าวไกลนายธนาธรระบุอีกว่าหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกับนายสมเกียรติอีก และได้ทราบจากรายงานของสื่อมวลชน ว่านายสมเกียรติอาจจะย้ายไปร่วมกับพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาล แต่ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร และสุดท้ายนายสมเกียรติก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับพรรคก้าวไกล ซึ่งจะเป็นเพราะเหตุอะไรนั้นไม่อาจทราบได้ ผมเชื่อว่ากรรมการบริหารพรรคก้าวไกลพยายามตัดสินใจอย่างรอบคอบและระมัดระวังที่สุดในการคัดเลือกผู้สมัครสสทุกคนเพื่อให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าจะได้ผู้แทนราษฎรที่ไม่ทรยศต่อความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้ผ่านการเลือกตั้งนายธนาธรระบุสำหรับนายปิยรัตน์จงเทพว่าที่ผู้สมัครสสบางนาคนใหม่ของพรรคก้าวไกล คนส่วนใหญ่คงคุ้นเคยแต่กับบทบาทการเคลื่อนไหวทางการเมืองของโตโต้แต่อันที่จริงแล้วโตโต้เคยทำงานกับพรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่ต้นและได้อาสากลับบ้านไปลงสมัครรับเลือกตั้งที่กาฬสินธุ์ให้เมื่อปี หกสอง ส่วนในพื้นที่บางนาพระโขนงนั้นเคยทำงานอยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงและเคยเปิดร้านวัสดุฮาร์ดแวร์ที่บางนาจึงได้คลุกคลีกับประชาชนในย่านบางนาเป็นเวลาหลายปี ประธานคณะก้าวหน้าระบุว่าอย่างไรก็ตามหลังจากนี้โตโต้คงต้องทำงานอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ให้ชาวบางนาพระโขนงเห็นว่าตนเองสามารถเป็นผู้แทนราษฎรที่รับใช้ประชาชนได้ดีไม่แพ้ผู้แทนพรรคก้าวไกลคนไหนๆทั้งในด้านอุดมการณ์ทางการเมืองและการทำงานพื้นที่เข้าถึงประชาชนเพราะสิ่งที่จะตัดสินให้เขาได้เป็นผู้แทนราษฎรจริงๆคือเสียงของประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวจากพรรคก้าวไกลภายหลังนายสมเกียรติถนอมสิน สสเขตบางนา พระโขนง กรุงเทพมหานคร ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีพรรคก้าวไกลไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งหน้าโดยยืนยันว่าไม่ได้เป็นงูเห่าตามที่กล่าวหารวมถึงท้าให้พรรคเปิดเผยหลักฐานเรื่องนี้รายงานข่าวจากพรรคก้าวไกลแจ้งว่ากรณีของนายสมเกียรตินั้นพรรคไม่ได้มีการพิจารณาอย่างปุบปับแต่ใช้เวลาพิจารณากันตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบและบรรดาสสที่เหลือของพรรคไปต่อกับพรรคก้าวไกลโดยในช่วงเวลาดังกล่าวมีสสบางรายไม่ยืนยันจุดยืนจนกระทั่งใกล้หมดกำหนดเวลาย้ายเข้าสังกัดพรรคใหม่ตามรัฐธรรมนูญจึงยอมมาอยู่พรรคก้าวไกล รายงานระบุว่า กระบวนการพิจารณาส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งครั้งหน้าก่อนจะมีมติที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคนั้นมีการสอบถามบรรดาสสบัญชีรายชื่อและสสเขตทั้งหมดของพรรคแล้วว่าบุคคลใดมีพฤติการอย่างไรมีลักษณะนิสัยเป็นเช่นไรโดยกรณีของนายสมเกียรตินั้นสสเขตหลายรายเห็นด้วยกับมติของกรรมการบริหารพรรค ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่ประเด็นข้อครหาเรื่องงูเห่าแต่เป็นเรื่องการร่วมงานกับเพื่อนสสในพรรคด้วยการตัดสินใจของพรรคจึงไม่ได้ทำไปโดยพลการแต่เป็นความเห็นจากสสในพรรค รายงานข่าวระบุอีกว่าส่วนกรณีของโตโต้นายปิยรัตน์จงเทพที่ถูกพรรคดันมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตบางนาพระโขนงนั้นยืนยันว่าพรรคไม่ได้ส่งโตโต้มาเสียบแทนนายสมเกียรติแต่พรรคมีมติไม่ส่งนายสมเกียรติลงสมัครสมัยหน้าก่อนทำให้เขตดังกล่าวว่างลงขณะที่โตโต้อยู่ในลิสต์รายชื่อว่าที่ผู้สมัครสสของพรรค ตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่ที่ไปลงกาฬสินธุ์และปัจจุบันโตโต้ได้แสดงเจตจำนงขอลงสมัครสสกับพรรคดังนั้นจึงอยู่ในลิสต์รายชื่อที่พรรคจะต้องนำมาพิจารณาด้วย โดยโตโต้ตอนนี้ทำงานอยู่ในเขตบางนาพระโขนง เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง พร้อมทำธุรกิจส่วนตัวในพื้นที่ดังกล่าว พรรคเห็นว่ามีความเหมาะสมจึงให้ลงสมัครสสในพื้นที่นี้ได้ ดังนั้นโตโต้มีภาระหน้าที่ต้องพิสูจน์ตนเอง ให้ประชาชนในพื้นที่เห็นว่าเป็นคนรับผิดชอบ ทำงานหนัก และสามารถทำงานตอบสนองประชาชนในพื้นที่ได้ไม่แพ้ใคร ทั้งงานในพื้นที่และงานการเมืองระดับชาติด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ